เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เรามารีวิวรถ 1 คันนะครับผม เป็นเจ้านี่เลย RYUKA 150 ครับผม ปี 2018 นะฮะ คันนี้เดิมๆเลยครับจากโรงงานเลย สียังสดยังสวยอยู่เลยนะครับผม อาจจะมีร่องรอยการใช้งานเป็นเรื่องปกตินะครับผม ตามเท่าที่เห็นเลย ขายตามสภาพเลยครับคันนี้ เครื่องเป็นเครื่องเดิมนะครับจากโรงงานนะฮะ ขับขี่ใช้งานได้ปกติครับผม เครื่องไม่ดังแน่นอน ควันไม่ไหลครับผม ท่อเป็นท่อเดิมมาให้นะครับคันนี้ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้พอใช้นะครับ ยังใช้งานได้อีกยาวเลย สียังสดยังสวยอยู่เลยนะครับผม ร้านเรา service ให้หมดแล้วนะครับ เอาไปขับกันหล่อๆเลย เลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ 17,000 โลเท่านั้นเองนะครับผม สภาพโดยรวมถือว่ายังสวยอยู่เลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่อกันเลยดีกว่า ท่อเป็นท่อเดิมนะครับคันนี้ เสียงก็จะประมาณนี้เลยฮะ คันนี้นะครับ RYUKA 150 ปี 2018 นะครับผม เปิดเสนอราคาขายอยู่ที่ 19,900 บาทเท่านั้นเองนะครับ ใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย